ทุกคนวันนี้มีคนไข้โรคความดันโลหิต แล้วบอกว่าวันนี้ซักประวัติตอนจ่ายยาเนาะ คนไข้ยาเหลือเยอะมากอยู่ที่บ้านทุกคน ทีนี้ก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะขอถามประวัติของการกินยานิดนึงว่าทำไมยาความดันที่ถือกลับมาด้วยวันนี้ทำไมเหลือเยอะจังเลยนะ ทุกคนรู้ไหมว่าคนไข้บอกว่า ตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยมีการวัดความดันก็คือคนไข้นะวัดความดันของตัวเองทุกวัน แบบวันนี้ความดันสูง ก็กินยา วันนี้ความดันต่ำก็ไม่กินยา อย่างเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ความดันมันก็ไม่ได้สูง ก็เลยไม่ได้กินยาประมาณเนี้ยทุกคน เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ยาความดันที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันเหลือเยอะนะ ทีเนี้ยก็เลยมาวันที่มารับยาเนี่ยก็เลยแบบเอามาคืนนะ แล้วก็หลังจากที่เราได้ซักประวัติไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นประโยชน์ที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะ คืออย่างนี้ทุกคนการที่เราวัดความดันโลหิตด้วยตนเองอยู่ที่บ้านเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะเห็นว่าความดันในแต่ละวันเนี่ยมันสูงหรือว่ามันต่ำนะฮะ นั่นหมายถึงว่ามันเป็นการมอนิเตอร์ เป็นการติดตามระดับความดันของตัวเองอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้ามันอยู่ในช่วงที่สูงจนถึงอันตราย เราจะรู้แล้วเราจะมาโรงพยาบาลเพื่อป้องกันได้ทันที นะ แต่แต่ทุกคนข้อแม้คือไม่ว่าจะวัดความดันโลหิตได้สูงหรือได้ต่ำนะ ทุกคนจะต้องรับประทานยาตามที่ได้รับกลับบ้านไป ตามฉลากยาที่เภสัชกรแนะนำที่แพทย์สั่ง ทุกครั้งเหมือนเดิมนะครับ ให้ทานวันละเม็ดก็ต้องวันละเม็ด วันละสองเม็ดก็ต้องวันละสองเม็ดนะครับ เราจะไม่มีการปรับขนาดยาเองนะ ทำไมนะฮะทำไม เพราะว่า ยาความดันที่ได้กลับบ้านไปแต่ละตัวเนี่ย คือการรักษาเขาจะบอกไว้ว่าถ้าความดันโลหิตของคนไข้อยู่ในระดับนี้ มีโรคประจำตัวเท่าไหร่ก็จะได้กินยาเท่านั้น เพราะฉะนั้นยาที่ได้ไปจะลดระดับความดันโลหิตอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงของการรักษา ซึ่งคนไข้ไม่ต้องกลัวเลยว่ากินไปแล้วมันจะลดต่ำลงจนเกินไป กินไปแล้วมันจะทำให้ความดันตกอย่างไรหลังจากที่เราวัดค่าความดันแต่ละวันได้นั้นนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้คือว่าหนึ่ง การวัดความดันอยู่ที่บ้านเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับนะสองนะ ยาที่ได้กลับบ้านไม่ให้คนไข้ปรับยาเอง นะครับนะได้ไปเท่าไหร่กินเท่านั้นกินตามเภสัชกรแนะนำทานตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะไม่ให้มีการปรับยาเองแล้วก็ถือยาเดิมทุกครั้งที่มีกลับมาโรงพยาบาลด้วยก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดแบบสงสัยหรือยังไงก็คอมเมนต์กันได้แล้วก็แบบอยากให้แชร์เรื่องอะไรก็ฝากกันมาได้เลยนะครับฝากช่องด้วยนะขอขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ